ส่องราคาสร้อยเพชรสุดหรูที่ลิซ่า Blackpink สวมใส่มาจากแบรนด์ดังระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ บอกเลยว่าสมฐานะมูลค่ามหาศาลค่ะ
For losing the one who loved me, for who I can't go back to.
เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวลิซ่าลลิษามโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink ค่ะ เธอเป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และตอนนี้ค่ะ เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักลิซ่ากับยอดการติดตาม Instagram ของลิซ่าตอนนี้ทะลุไปถึง 55 ล้านคนแล้วล่ะค่ะ เธอทั้งร้องเพลงเก่ง เต้นเก่ง ถ่ายรูปก็สวย เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนไปเลยค่ะ โดยล่าสุดค่ะใน Instagram ของลิซ่าเธอก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองในลุคของสาวผมดำและยาวเป็นภาพที่สวยสะกดตามากค่ะ โดยภาพนี้เป็นการโปรโมทแบรนด์เครื่องประดับชื่อดังอย่าง Bulgari ที่สาวลิซ่านั้นเธอเป็น brand ambassador แบรนด์เครื่องประดับสุดหรูระดับโลกนั่นเองค่ะ และล่าสุดค่ะก็ได้มีการเปิดเผยราคาเครื่องประดับที่ลิซ่าใส่โปรโมทในครั้งนี้ ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะราคารวมอยู่ที่ประมาณ 2,471,721 บาทค่ะ
Me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so